คุณค่ะที่ นั้นที่ซื้อมาเมามาฝากยายร้านข้าวเมามาฝากยาย กะมะอันนั้นมังกร ที่หัวหน้าตัวปามบ่
บ่ไอ้ไอ้นัด
บ่
ลูกพี่นัด
เออลูกพี่ตัวปาม นาซื้ออันนั้นข้าวเมาวันผือมาฝากยาย
เขาคือเขาซื้อกะทิผมบ่ยาย
มะพร้าวป่ะ
อืม
เออ ก่อย ก่อยน้ำตาล เนาะ เดี๋ยวไปก่อนนะ
ข้าวเมาบ่คือบ่มันคือบ่แข็งซะ
เอ้าเขา อันนั้นเขามาสำเร็จเหรอ
อืม
เขาเอาน้ำตาลเอา อันนั้น เขาไม่ใช่กะทินะน้ำแข็ง มังกรสองลูกค่ะ ให้ลูกพี่ต้นปาล์มซื้อมาฝากยาย อันนี้เขาเมาบันผือแกว่าเขาเมาบันผือ
หวานบ่
หวาน มึงกินบ่
บ่ กินรส โอ้ย ย้อย ย้อยโอเจอกันในสิเบิ่งอะไรเนาะเหี่ยวกะว่องได้ยายก่ำ
กินก็ยาก
กินมันหมดละแม่
มามามา มาบักคือกินมดไว้แฮะ กินงะงำงะ นั่นแหละ เอามากิน
บ่กินรส
อ่าแล้วไอ้ห้ามเมีย
โอ้กินไปแต่แซ่บถ้าของหวานยายก่ำนะ
อืม กินอะไร ข้าวแรงยังไม่กินก็ความกินหมดอ่ะ
ก็กินเบิดอันนี้ข้าวแลงบ่กิน
มาอิ่มก็ ข้าวเย็น ข้าวตอนเย็น
อ่าโอเค
เอาละ